โอ้ย อ้าวโอ้ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
เข้าง่ายเหลือเกิน
อุ้ย
เข้าง่ายเกินหญิง
เข้าไปแล้วว่าเจ็บมากเลยอะ
เด
อุ้ยสวย
ปฏิบัติหน้าที่ครบกำหนด3 เดือนเมื่อไหร่
ผมฉันทูลลาพี่ค่ะ
เดี๋ยวมาแต่งงานกับแสงโสมค่ะ
หม่อมฉันสอง
เข้าพักเลยจ้ะ
ไป
คนทูลาเลยนะพระองค์
รอวันแต่งงาน
เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยองค์หญิง
ติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับฉากต่อไปพาท่านผู้ชมที่เคารพรักพบกับนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับ และติดตามไปด้วยแมวทองวิสกี้
กระท่อม ริมทาง หลังสุดท้าย ปลูกด้วยไม้ไผ่ จวนพัง เมื่อยามลมหนาว แม่สาวมานั่ง อยู่ในภวังค์ หวั่นไหว กลัวใจจะเพ้อ ลงผิด จึงไม่ อยากคิด รักใคร
ดีแล้ว ยังไม่ต้องมีความรักหรอกอยู่กับพี่ไปก่อนพี่เนี่ยทุกวันนี้รักน้องยังไม่อยากมีผัวไม่ถ้าไม่รักอันหนีมีผัวไปแล้ว
พี่ขึ้นคานอยู่แล้วแหละ
เพราะน้องยัง น้
ไม่ต้องห่วง
องพี่ยังโตเป็นสาวไม่เต็มตัวเลยอยู่กับสองคนพี่น้องนะ
ทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขดีทุกอย่างใครเรียกจ้ะขอบคุณนะคะ
ปริน ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ
แมวทองด้วยค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกวันนี้ฉันเองก็มีความสุขดีทุกอย่าง มีพี่คอยดูแล มีพี่เป็นเพื่อน เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับฉัน
ใช่วันนี้พี่รู้สึกว่าพี่ก็มีความสุขมาก
<laughs>
ไม่รู้มันเป็นอะไรอารมณ์มันมีความสุขอะนะ
คนเดียวก็จะแบบ
มีความสุขเป็นวันๆไปนะสบายๆนี่มนทิลา
สบายๆ
ทำไมอากาศเมืองไทยเดี๋ยวนี้มันร้อนร้อนจังเลยก็ไม่รู้อะ
ก็เป็นปกติมันก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะพี่
ออกไปเข้าหน้าร้อนใช่ไหมพี่ว่าเราไปว่ายน้ำกันเถอะเราไปเล่นน้ำกันเถอะมันร้อนน่ะ
ทำไม ว่ายน้ำอีกแล้ว
ว่ายน้ำอีกแล้วพี่ร้อน
อ่ะ
นะ
ไปก็ไป
ไปเดี๋ยวสายๆค่อยกลับ
เกิดเป็นคนรวยจนนั้นไม่สำคัญ เราคน เหมือนกัน
ไม่ไหวอากาศร้อน
จะแบ่งชั้นกันทำไม ให้รักจริงกับผู้หญิงที่อยู่ในใจ กลัวนักหากเจอชายปากกับใจที่ไม่ตรงกัน
พักนี้อะ ว่ายน้ำทุกวันเลยอาบน้ำทุกวันเลย มันร้อน
ฉันเคี่ยวเข็นว่าเป็นสติกิริยาท่าที่อย่าให้ใครเอ่ยยัน บ้านนอกในกรุงก็เฟื่องฟุ้งกับปัจจุบันไม่เพียงพอจึงต้องรำพันเหมือนคนที่ฝันฟุ่มเฟือย
จังเลยอะ
ระหว่างทางเดินมาเนี่ยเห็นมีคนบ้างหรือเปล่า
ไม่มีใครเลย
ไม่มีแน่นะ
ไม่มีใครเลยช่วงนี้คนไม่ออกจากบ้านเพราะมันร้อน
เขายังชั่ว
เอ
แล้วผ้าถุงล่ะ
อไป อ้าว
ฉันแขวนไว้หน้าบ้านทำไมพี่ไม่หยิบมา
ตายหาแล้วพี่ลืมตายแล้วรีบออกมาได้ทำยังไงเนี่ยมีผ้าถุงมาคนละผืนแล้วเราว่ายน้ำผ้าถุงมันก็ต้องเปียกเอาอย่างนี้เราถอดผ้าถุงไปข้างบนเราก็แก้ผ้าลงไปไม่มีใครเห็นหรอกโอ้
ปะโท แก้ผ้าได้เหรอ
เอ้าแล้วเอ็งจะเอายังไงล่ะถ้าเกิดว่าผ้าถุงเปียกก็นุ่งผ้าถุงเปียกกลับบ้านแล้วมันจะไม่ดีนะ
เดินเปียกกลับบ้านเลยไหม
ไม่เอา
นะ
แก้ผ้านี่แหละไม่มีใครหรอกคนแถวนี้ก็ไม่อยู่กันหรอกนะเชื่อพี่เถอะมาถอดผ้าถุงไว้แล้วก็ดับ1
ใช่
2 3ลงไปเลย
โอเคนั่นฉัน
อ่ะอย่ามองพี่นะ
ไม่มองหรอก
นี่
น่ากลัวจะตาย <laughs> ฉันหยอกหนึ่ง สอง ใครนับ
น้ำที่ใส ฉันมองเห็น
น้ำใสมาก
โนนปลาหมอ นั่นปลามา
วิตาดีว่ะ
ฉลา
เอาปลาฉลามมาอยู่ในน้ำเค็มทะเลนู่นนี่น้ำจืด
เออใช่ ก็ไม่รู้เห็น กำลังว่ายไปว่ายมา
ดูให้ดีปลาอะไร
ตัวเนียนเนียน
ไหนวะ ปลาตัวเนียนๆเหรอ นั่นใช่ไหม อ๋อปลาตะเพียนนั่นยังไง มันว่ายมา ว่ายไป เห็นท้องลายลายอยู่ในน้ำ
ปลามีลูกเลยเนี่ย
ไม่ได้ลายแต่ท้องเนี่ยลายทั้งตัวเนี่ย
ว่ายมา
กูเหนื่อยแล้วว่ะ
ถ้าเหนื่อยฉันพากลับบ้านนะ
โอ้ยได้
มา
ปลาตะเพียนลายพอยเชียว
ว่ายมา โธ่
อารมณ์ข้าเปลี่ยว
เข่าก็ไม่ค่อยดี
เสียวแปลบ ใจ ข้าแทบหลุดปลิว
เดี๋ยวเข่าด้านหมด
ใจแทบหยุด สุดสยิว มันวิบวิว วาบวาม ต้องแอบยิ้ม อิ่มเอิบ ไฟรัก กำเริบ รุกราม
โอ้ ไม่ธรรมดาทั้งคู่ คู่นี้ต้องไปเล่นหนังจีนนะ
ไม่นะมึงนั่งหลับทำไมเนี่ย
ฮะ
คู่นี้ต้องไปเล่นหนังจีน
ทำไมอ่ะ เนี่ยเธอ
ผู้ชาย พวกบริการได้เหี่ยวหรือเปล่าเนี่ย
ที่บ้านไม่มีห้องน้ำนี่ไง
ไม่อายไง
ฮะ
ลุง
โอ้โห
ลุง
ฉันมาเล่นน้ำของฉันเนี่ย
ใครวะ
ลุงเป็นพวกโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
เรียกใครวะเรามากันสองคนมันเรียกใครวะ
อ๋อ มันเรียกข้าหรือเปล่า
ลุงแหละ
ผู้ชายใช่ไหม
มันเรียกเองมันเรียกเองเป็นลุง
ตีน้ำตีน้ำตีน้ำ
เอ้ยน้ำคุณ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
มันจะได้ไม่เห็น
ไม่เป็นไรกูมีสารส้ม
ไม่ใช่ตีแบบนั้น
มีสารส้มมาสารส้มมา
ฮะนี่สารส้มสารส้มสารส้มน้ำใส
ไอ้ถูกจักรแล้ด้วย
ยังไง
เอาดินมาควัด
เอา
ไอ้เจ้า ปล่อย
มึงไม่เห็นกูหรอก
โห
มึงเอาดินโปะดีแล้วเดี๋ยวเวลามันขึ้นมาเจอแดดแล้วดินมันแข็งมึงคิดดูมันขยับไปไหนไม่ได้เลยมึง ขยับไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องหาอะไรแคะนะ
ทุเรศ
ไหน
คุณน่ะเด็กทุเรศแม่แอบดูคนอื่นเขาอาบน้ำเนี่ย
ไม่อายผีสางนางไม้โตจนป่านนี้มาแก้ผ้าอาบน้ำ นี่ของใคร
ของฉัน
ของเธอเหรอ
เอามา
อยากได้หรือเปล่า
เอามาเดี๋ยวนี้เลย
ขึ้นมาเอาเองจะลงไปยังไงในน้ำจะบ้าเหรอ
หันหน้าไปก่อน
อะไร
หันหน้าไป
โอ้ไม่ได้อยากจะดูนะ
วันที่ได้ระวังนะระวังนะระวังก็หันมานะ
ไปดูก็ได้ไปดูก็ได้ไปโถ่เอ้ย
หันไปนะ
บ้ายิงเชียว
หันไปนะ
ไอ้
เฮ้ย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 
ไอ้
โอ้
ไอ้
โห
โอ้ยมันเห็นหมดแล้วนะ
เฮ้ย ไอ้ห่า
นะ
ปลาอะไรวะปลาอะไร
เห็นอย่างนี้ซ่อนรูปโอ้โห
ปลาอะไรปลาอะไร
โอ้โหโอ้โห
ปลากระโห้ปลากระโห้ปลากระโห้
โอ้โห อ้าวเธอเดี๋ยวไม่สบายหรอก
ทำไม
เมาผ้าไปเนี่ย
เอาผ้ากูมานะอย่ามองกูนะ
เดี๋ยวความดันขึ้น
อันนี้ยิ่งกว่าปลากระโห้อีกเคยดู
ไอ้อะไรวะ
อย่านะมึงอย่ามองกูนะตาแตกเลยนะ
เอา
กูไม่รับประกันนะ
อยาก
เอาผ้ากูมาไอ้บ้าดิเอาของกูมา
โอ้ย อะไร อุ้ย หาตอนแรกนึกว่าปลา ตะภาพน้ำตะภาพน้ำ โอ้ใหญ่ฟัดใหญ่เลยนะเนี่ย
นี่ใหญ่ก็ใหญ่
โอ้โหแต่ภาพตัวนี้น่าจะ
ตาแตก
ไม่ต่ำกว่าพันปีอะ
เฮ้ย หรือเป็นเต่าทะเลวะเหมือนเต่าทะเลเหมือนนะเนี่ย
ทำไม
เต่าเพี้ยงหัวพ่อมึงดิ
เหมือนตาภาพจริงๆแหละพี่
เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ดูให้ดีนะสภาพหรือหมดสภาพ
ตะภาพมีลายเหมือนตะภาพเลย
เหรอ
ว้ายพอแล้ว
เป็นตารางเลยอะ
ตารางงานตารางงาน
นี่ หยุดพูดได้แล้วเอาผ้าฉันมา
เอาคือเอาเอง
โอ้
หันไปเลยลุงด้วยลุง
อะไร
โรคจิต
หันไปด้วยลุงอ่ะ
นี่
มึงอะตัวดี
กลิ่นไม่เบาเพื่อนของนางเอกเนี่ย
ของไอคิว
โอ้ยไก่คิวเหรอว้า ไม่ทันแล้วติดมือไปแล้ว ติดมือไปแล้ว แม่งเอ้ย
ฉันลืมเอามา
ปัดไม่ออกนี่เดี๋ยวไปล้างแอลกอฮอล์ข้างนอกหมด นี่ใส่สีเขียวใส่สีเขียวเป็นสีครีมใช่
หันหน้าไป
อะไร
ฉันปวดเข่านะอย่าเล่นมากฉันปวดเข่า เอามา
เอาไปไป
ช่วยด้วย
เอาไป ใส่ซะใส่ซะน่าเกลียดเธอ เออ เออดีดีดีชอบชอบ
เดี๋ยวก่อน จะหนีไปไหนเนี่ย
ผ้าฉัน ดีนะใส่เสื้อผ้าแล้ว เป็นพวกโรคจิตหรือเปล่าตามมาเนี่ย
ใครโรคจิตเธอโรคจิตแก้ผ้าอาบน้ำจะบ้าหรือไง
เธอนั่นแหละโรคจิตเฮ้
โตจะป่านนี้นะ40 กว่าแล้วจะอาบแก้ผ้าอาบน้ำอีก
40 กว่าเลย เธอน่ะสิ50 กว่าไม่ใช่40 กว่าหรอก หน้าไปเยอะแล้ว
เพื่อนเธอไปไหนเพื่อนเธอไปไหน
นั่นน่ะสิ เอ้า
ไม่เกี่ยวกูแค่25เอ้ย
ไปไหนวะยา
ไม่รู้ ไป
แต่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  อุ้ย เหี้ยแหมตบทีนะกัดฟันเนี่ยนะ
กูหมันเขี้ยวมานานแล้ว
อะไร
มึงอะไรเนี่ยเข้ามาขึ้นฝั่งกันหมดแล้ว
มันนี่ เวลาตบแบบตบให้เหมือนตลกเลยมึงตบนี่มันตึบมันเจ็บแต่มันไม่ดัง ตบ
ไหม
เจ็บแล้วต้องให้ดัง
ตบยังไงตบยังไง
อย่างนี้ รู้เปล่า
ตบแล้วขนตากูหลุดเลย
เล่นไม่รู้เรื่องไม่เป็นเลยเดี๋ยวไม่ชอบ
กระเทือนขนตาแล้วกระเทือนประสาทจำเยี่ยอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเล่นอะไรไม่ได้แล้วกูจำอะไรไม่ได้กูเล่นอะไรไม่ได้แล้ว
อีกแล้ว
ฮะ
กูเล่นอะไรไม่ได้เลย
อ๋อมึงสติไม่เสียมึงก็จำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
แต่งตัวก่อนให้เรียบร้อยก่อน
นี่
แต่งตัว
อะไร
บอกเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะ
ผมไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวรอเพื่อนแต่งตัวให้เสร็จ
ไม่ได้ตั้งใจได้ไง เตรียมชุดเตรียมอะไรมาเรียบร้อยเห็นไหม
มันบังเอิญ
ไม่ตั้งใจได้ยังไง
เฮ้ยนุ่งกางเกงให้ดีสิ
จะมานี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ไหมแล้วมันกางเกงใส่เสื้อให้ดี
เอาหายเฉยไม่มีอะไร
แหม เอาฮะแหม มึงนี่นะ
มาเสื้อหาย
เอาอีกเอาอีก
นี่
โอ๊ย
อยู่ไหม
เอาคืนเลยนะ
ยังอยู่ไหม
เอาคืนนะ ได้วัน500ใครให้อ่ะ
เกี่ยวแล้วก็มึงใครให้อยากรู้ไปอีก
ไม่มีส่วนแบ่งเหรอเวลากูได้กูยังให้มึงเลยนะ
ไม่รู้มึงจะพูดอะไรก็แล้วแต่กูอารมณ์ดี
แน่ๆอารมณ์ดี ผู้หญิงเนี่ยเอาไงอ่ะ
ฮะ
จัดการเลย
สบายเลยนี่เสร็จเลยครับบอกตามตรงเลย
ฮะ
หน้าเหมือนหมอปลาเลย
จริงๆเลย จะบ้าเลยไง
คุณอย่ามาทำใส่ฉันนะ
อะไรจ๊ะ
ทำไมคะคุณเนี่ยเป็นโรคจิตหรือเปล่าชอบมาแอบดูผู้หญิงอาบน้ำหรือเปล่าคุณเตรียมชุดเตรียมอะไรมาเรียบร้อยเลย
ผมไม่ได้เป็นโรคจิต ผมนี่เป็นทหารผมมาดูแลความเรียบร้อยก็เลยเดินเข้ามาก็มาเจอคุณพอดีก็เลยไม่อยากส่งเสียงดังเห็นกำลังอาบน้ำกันอยู่
โอ้ก็เลยเพลิดเพลินเลย
ครับผมเพลิดเพลินเจริญใจ
เป็นยังไง ค่ะ
สบายไปแล้วครับ สองคนกับเพื่อนครับพอเห็นคุณสองคนแก้ผ้าอาบน้ำผมก็สบายไปมื้อหนึ่ง
เดี๋ยวก็เรื่องพวกโรคจิตรู้ไหม
อิ่มอิ่มเอิบครับ
ขอดูดีๆก็ให้ดูแล้ว
ครับผม
ทำอะไรติดให้เสร็จสักทีสิเมกระดุมมึงเยอะจังเลย
เปล่าที่ติดช้าไม่ใช่อะไรอะ
เพราะอะไร
คิดไปว่า
<laughs> จะเล่นอะไร
ติดไปคิดไปกูจะเล่นอะไรดีนะ
กูก็ไม่ได้นึกอะไรมาเลย อะไรดี
มึงเคยนึกอะไรมั้งเหรอชีวิตมึงเนี่ย
กูไม่นึกอะไรเลย
ฮะ หอมหน่อย
โอ้ดีดีดี หอมหน่อย
จะได้ไหม อย่ามัวคิดเหนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย
จะหอมได้ยังไงอ่ะ
หอมเบาๆมีให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่ขอหอมเพียงค่อยๆ
รับรองว่าหอยไม่ดำ
หอยดำว่างามจริงหอย หากว่าน้องไม่คอยคิดดูสิหอยเหม็นฉ่ำ
ไอ้บ้ามึงยังต่อได้อีกเหรอเนี่ย
กูนึก
กูร้องแบบนี้ยังต่อได้อีกเหรอ
มึงจะต่อเลย
กูร้องได้แค่นี้
นะบ้าจริงๆเชียว
หอมหน่อย
เพลงใครเพลงมันดิ